ถึงบางอ้อ รู้แล้วทำไมเบลล่าไม่ได้ทัวร์ลงเหมือนหมอพรทิพย์ ปมเหยียบมอส งานนี้โลกโซเชียลถึงบางอ้อกันแล้ว เมื่อล่าสุดมีการไขข้อข้องใจว่าทำไมนางเอกสาวอย่างเบลล่าราณี ถึงไม่โดนทัวร์ลงเหมือนหมอพรทิพย์ทั้งๆที่เหยียบทุ่งลาวามอสเหมือนกัน ดราม่าไม่หยุดหย่อนจริงๆสำหรับหมอพรทิพย์นอนทับทุ่งลาวามอส พร้อมข้อความระบุว่าสิ่งมหัศจรรย์สวยงามทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์ คือลาวามอส บางคนเรียกว่า Lava Field ที่วันนี้แดดดีเลยได้ถ่ายรูปด้วย มองเหมือนพรมกำมะหยี่นุ่ม เป็นก้อนๆ ตามลักษณะของลาวาจากภูเขาไฟ เที่ยวกับหมอพรทิพย์ เที่ยวไอซ์แลนด์ ซึ่งกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เพราะลาวามอสดังกล่าว ถือเป็นพืชอนุรักษ์ที่ไม่ควรเหยียบ ต่อมาหมอพรทิพย์ได้ลบภาพดังกล่าวทิ้งไป ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการโยงไปถึงกรณีนางเอกสาวเบลล่าราณี กับพรีมรานิดา ที่ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวกันในที่เดียวกัน พร้อมยืนถ่ายรูปเหยียบมอส แต่ทำไมนางเอกชื่อดังถึงไม่โดนทัวร์ลงเหมือนกับหมอพรทิพย์ สังคมเลือกปฏิบัติหรือไม่ ซึ่งงานนี้ก็ถึงบางอ้อว่าทำไมนางเอกสาวถึงไม่โดนทัวร์ลง โดยงานนี้มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นชี้แจงโดยได้ระบุข้อความว่าเบลล่ากับพรีมไปเที่ยวไอซ์แลนด์เมื่อปี 2016 ขณะที่ป้ายเตือนเพิ่งติดประกาศห้ามเหยียบเมื่อปี 2018 ก็เท่ากับว่าในตอนนั้นทั้งคู่ไม่มีความผิดนั่นเอง